ครับก็สวัสดีครับ ครับ EP นี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ให้กับ FC แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจนะครับ ก็จะพาท่านนะครับมาแกะรอยโบราณสถานที่สำนักสงฆ์รอยพระพุทธหัตถ์ ครับก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอแม่สะเรียงนะครับก็อยู่ในหมู่บ้าน ดงสงัดของตำบลแม่สะเรียงนะครับ ก็มีนะฮะเป็นโบราณสถาน ที่ หลายๆท่านนะครับที่จะต้อง แวะมาที่แม่สะเรียงนะครับแล้วก็จะต้อง มาดูนะฮะในเรื่องของ โบราณสถานต่างๆโบราณสถานตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ ฟอสซิลนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่อุทยานหินยุคออร์โดวิเชียนนะครับ ยุคอยู่ที่ 443 ถึง 488 ล้านปี ก็จะได้พาท่าน ที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาข้อมูลแล้วก็เก็บเกี่ยว ในเรื่องเกี่ยวกับฟอสซิลนะครับก็สามารถมาที่ สำนักสงฆ์นะครับพระพุทธหัตถ์ ก็จะมีนะฮะให้ท่านได้ติดตามนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับฟอสซิลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปะการังนะครับเป็นหินยุคนะครับก็สามารถเข้ามาแกะรอย ตรงนี้ได้นะครับ ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็ได้นำเสนอให้กับท่านที่ สนใจเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวนะครับเรื่องโบราณสถานต่างๆที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับเรา เข้ามา ก็อยู่ในช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวก็จะเข้ามาก็จะ มีนะครับป่าที่ร่มรื่นนะครับพอสมควรนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไป ก็จะเป็นป่ารกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะครับ ก็เหมาะสำหรับการนะครับที่จะเข้ามานะครับศึกษาแล้วเข้ามา ชมมาติดตามนะครับย้อน ดูว่า พื้นผิวโลกเรานะครับเมื่อ 400 นะครับ88 ล้านปีนะครับเป็นอย่างไรนะครับอยู่ภายใต้มหาสมุทร ดังนั้นก็จะมีฟอสซิลนะครับที่เราศึกษาที่ สำนักสงฆ์รอยพุทธนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่าน ไปนะครับดูธรรมชาตินะครับจะเป็นฟอสซิลนะครับหินล้านปีนะฮะที่ เป็นฟอสซิล ที่มีอายุ ค่อนข้างมากนะครับ ก็ เราไปดูนะครับว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไร ก็ยังคง รักษาธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับก็จะดูเหมือนรกนะครับเพราะว่ามีพระสงฆ์ประจำสำนักอยู่รูปนะครับหนึ่งรูป ก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับในเรื่องของ การดูแลนะครับ ครับก็จะ เป็นแผนที่นะครับแผนผังเกี่ยวกับ ตำแหน่งนะครับซากดึกดำบรรพ์ ก็ได้ทรุดโทรมนะครับค่อนข้างจะมากนะครับก็ มีการนะครับถ่ายรูปเก็บ เลย ตัวนี้มา
คนสมัยไหนเขาปลูกไว้ก็ไม่รู้ เป็นสมุนไพร
ส่วนใหญ่
นี่ไงพวกสมุนไพรนะครับเนี่ย
ครับส่วนใหญ่มันจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับหลวงพ่อ
ครับธรรมชาติเพราะมันเป็นหินอย่างนี้เนาะ
ครับ
มีเยอะแยะหมดเลยสมุนไพรนี่ตู้นี้ไม่เคยไปหาหมอเลยตู้ก็เอายาสมุนไพรนะกาสามปีก
ครับตัวนี้ก็จะเป็นรอยพระหัตถ์
อันนี้จำลองพระหัตถ์ที่พระหัตถ์จริงๆของชาวบ้านนี้ดั้งเดิมมันอยู่บนโน้น
อยู่ที่ผมไปเมื่อกี้
ข้างบนโน้นนะ
บนที่มีนั่นใช่ไหม
ที่มีครับแล้วมีพระบาทอยู่ตรงนี้
ครับ
โยมเคยไปดูยัง
พระบาทยังเลยครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้ครบครับ
พระบาท
ครับ หลวงพ่อมาจำพรรษาตรงนี้ได้กี่พรรษาแล้วครับ
เข้าสาม
อ๋อ3 พรรษาแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ช่วงนั้นมันทำอะไรไม่ได้นะหลวงพ่อประสิทธิ์แกอยู่ เราจะทำแกไม่ให้ทำว่าจะทำไปทำไมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ฝืน
ครับ
แล้วก็ทนเอานะ เป็นแกละสังขารแล้วอะไรแล้วก็
ตรงนี้เป็นการจำลองนะหลวงพ่อเนาะ
นี่จำลองครับอันนี้จำลองขึ้นมา
ครับ
มันคล้ายเนี่ยเขาเขียนว่ามันจำลองขึ้นมา
ครับ
แต่อันจริงของคนหมู่บ้านนี้มันอยู่ข้างบนแต่นี้พ่อหลวงวันแกเอา
ข้างบน อะไรไปปิดไว้มั้ง
ปูนไปยาไว้เพราะว่ามันสึกเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่มีหลังคานะฝนตกมันสึกมันจะเสียหายนะ
ครับ ครับ
นี่พระบาทเนี่ยเดี๋ยวตู้ก็พยายามจะต้องทำเป็นหลังคาไปเหมือนกัน มันเป็นหินไอ้ตัวนี้แบบพวกฟอสซิลนะแล้วโดนฝนนะมันจะสึกหรอนะ
ครับ
แต่ความศักดิ์สิทธิ์นี่บนนี้โอ้โหแน่นอน แน่นอน
ครับก็เป็น จุดหนึ่งที่เป็นโบราณสถานเนาะที่ทางสำนักเขาได้
ครับ
ทำนะครับก็
สำนักพุทธก็ขึ้นมาสำรวจแล้ว
ครับก็ดีนะครับเราจะ
ก็มาเจอกันแล้ว
ได้ดูนะครับว่าตรงเนี้ยในอำเภอแม่สะเรียงนะมันยังมีแหล่งวัตถุโบราณ
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งที่อนุรักษ์ในเรื่องของ ฟอสซิล
ฟอสซิลคิดดูอายุ400กว่าล้านปีข้างล่างนู่น
ครับ ตามจุดตรงนี้ที่เขาทำตรงนี้มันจะไปเจอจุดสำคัญ
ครับ ไปสำคัญทั้งหมดเลยมันจะมีแผนที่แต่นี้มันเก่าแล้วมัน เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ทำนุบำรุงมันก็ไฟป่ามั่งอะไรมั่งก็ลบเลือนไปแต่ถนนนี่ยังอยู่อย่างนี้
ครับ
หมดก็มีการชำรุดเนี่ยก็ คณะพุทธขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะมาสร้าง
ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยเนาะ
ก็ลำบากหน่อย แต่เขาบิณฑบาตทุกวันนะหน้าฝนเข้
อ่า
เรียกของเปลือกโลก
าพรรษานี่ผมจะบิณฑบาตทุกวัน เพราะว่าวันพระโยมขึ้นมาไม่ได้เข้าพรรษานี่ทางมันอย่างนี้มันลำบาก
ครับถ้าว่า ระหว่างอยู่ในช่วงหน้าฝนน่ะทางจะขึ้นลำบากผม
ครับ
ดูว่าโอ้มันมีตะไคร้มีพวกอะไร
ครับเป็นไอ้พวกอะไรเฟิร์นเนี่ยพวกนี้มันเป็น
ขาพวกเนี้ยมันทำให้
นี่มันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะโยมนี่ มันมีใบเด้อเนี่ย
ครับ เป็น
ใบ
พวกตะไคร้เป็นเฟิร์นใบเฟิร์นนะครับเป็น
ครับเป็นเฟิร์นเฟิร์นนี้
จะขึ้นได้ก็ต้องเมื่อมีอากาศที่ชื้นนะครับ
ที่ชื้นที่ว่า ไม่งั้น
หลวงพ่อพอทราบ ไหมว่าพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดนี่ เฉพาะ ที่เขาให้นะมัน30 ไร่
ที่เฉพาะที่เขาให้แต่โบราณสถานตรงนี้นะ
โบราณสถานน่ะก็นั่นน่ะเต็มนั่นน่ะ
เต็มหมดเลยเนาะว่าเป็นพื้นที่
แต่เป็นพื้นที่ที่จะ สร้างอะไรได้แต่โดยที่ไม่ต้องนั่นต้นไม้น่ะ15 ไร่
ครับที่เขาอนุญาตให้สร้าง
อนุญาตที่เป็นสถานเนี่ยที่เขายกอยู่ถึงโน่นนะ
ครับ ส่วน โบราณสถานที่ห่วงห้ามก็ให้อยู่ในคงสภาพเดิม
อยู่สภาพเดิมจะรู้จะไม่ให้ใครทำอะไรทั้งหมดแล้วต้นไม้ก็จะไม่ให้ตัดแล้ว
ครับ
ก็จะเอาแบบนี้จะสร้างกุฏิจะสร้างเล็กๆขยับไป
ครับตัวนี้ก็จะเป็นศาลาพักนะครับเวลาเราเดินมาชมนะครับ
อันนี้ก็มีการชำรุด
เราก็สามารถเข้ามาพักพิงนะครับในช่วงหน้า แล้งนะฮะหน้าแล้งถ้าเป็นหน้าฝนจะลำบากนิดหนึ่งนะครับหน้าฝนจะลำบากนิดหนึ่ง
แต่หน้าฝนมัน หน้าหนาวนี่สบายหน่อยเดี๋ยว
ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงท่องเที่ยวนะครับถือว่าใช้ได้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโบราณสถานตรงนี้จะเป็น
นี่ก็
หลวงปู่อยู่ในป่าท่ายากับยุง
ค่อนข้างจะธรรมชาติ นะครับ
ยุงเยอะ
บางท่านนะครับพอเห็นจากภาพจะเห็นบอกว่าโลกลุงลังนะครับแต่มันก็ต้องยอมรับนะครับว่า โบราณสถานแล้วก็มีหลวงพ่อประจำสำนักสงฆ์อยู่แค่รูปเดียวนะครับ ดังนั้นการดูแลนะฮะเรื่อง อะไรต่างๆนะก็คงจะค่อนข้างยาก ท่านไหนนะครับที่ได้ชมนะฮะคลิปที่ผมจะปล่อยไป และได้เข้ามากราบนมัสการนะครับ หลวงพ่อก็ติดต่อพูดคุยกับหลวงพ่อได้นะครับ หลวงพ่อก็จะอนุเคราะห์ในเรื่อง ข้อมูลการท่องเที่ยวนะครับให้กับ
ตอนนี้ก็ยังฝึกเด็ก2 คน ให้รู้พื้นที่ว่าตรงไหนที่เป็นมีจุดที่สำคัญ วันนั้นเสาร์อาทิตย์จะให้แกขึ้นมาฝึกเนี่ยตอนนี้ก็มา เพราะมันมีพื้นที่มันมีอาณาเขตอยู่ที่ตรงไหนมีถ้ำตรงไหนมีอะไรนะ
ครับก็เหมือนกับเราสร้างมัคคุเทศก์น้อย
ครับแล้วคุณเทศน้อยอาสาสมัคร
แล้ว
มีมา2 คนนะปีนี้
เวลามีนักท่องเที่ยวที่สนใจส่วนใหญ่ที่ผมทราบนะครับหลวงพ่อก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เขาขึ้นมา ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขารู้นะครับที่เกี่ยวกับตรงนี้
พวกฝรั่งพวกจีนพวกอะไรขึ้นมา
ครับ ส่วนคนไทยเรานะครับท่านที่สนใจอยากจะมาดูบรรยากาศนะครับเป็นธรรมชาตินะครับของฟอสซิลนะครับเป็นหิน อายุเป็นล้านล้านปีนะฮะ
แล้วก็มันมีซากสัตว์อยู่ในนี้ด้วย เนี่ยป้ายนี่มัน สึกหรอมันโดนไฟป่าไหม้อะไรต่ออะไร
ครับ
มันจะมีฟอสซิลอะไรอยู่ในนี้เป็นตัวสัตว์ตัวอะไรอยู่
ถ้าเราถือว่าเป็นฟอสซิลเนี่ยเมื่ออดีตกาลน่าจะเป็นใต้มหาสมุทร นะครับ
สมัยก่อนนี้
พื้นโลกของเรา
เป็นทะเลเก่า
ครับ
ที่ในประวัติที่ก็
ต้องเป็นมหาสมุทรเป็นพื้นทะเลนะฮะแล้ว
ภูเขาไฟมันระเบิด ขึ้นมาเป็นพวกฟอสซิลอะไรขึ้นมา
ส่งลงไปหันหันอันนั้นให้มาปูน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 
ไปโน่นไปป่ายังสมบูรณ์
ครับตรงนี้ถ้าเราได้มีการนะครับดูแลรักษาและเราทำให้เป็นจุด ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้นะครับ
ก็
ก็จะ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่หาดูยากนะครับยากจริงๆ เพราะปัจจุบันนะครับก็จะ แทบจะหาไม่เจอนะครับ
ไม่มีแล้ว400 กว่าล้านปีนี่ ไม่มี จะเป็นบนนู้นก็เป็นบนนู้นลูกขึ้นไปสำรวจอยู่ ไปคนเดียวนะไปเมื่อวานก็ไปต่อน้ำพอดีมีพวกครูมา ก็ใช้ประปาดอยต่อเอง
ก็
ตรงนี้แหละเสื่อมโทรมหมด
สำรุดเนาะเสื่อมโทรมไปเยอะ
เสื่อมโทรม
เมื่อก่อนเนี่ยก็
8 ปีมาแล้วนะครับ
ครับได้ทำการ บำรุงนะครับก่อสร้างนะครับให้เป็น
มัน แทบจะล้าง
ที่นะครับ นักท่องเที่ยวมา
มัน
ก็สังเกตเห็นป้ายนะครับก็จะถูก
โห
ธรรมชาตินะครับ ทำลาย ดังนั้นนะครับก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับว่า เราควรจะดูแลรักษากันยังไง ครับอานิมนต์หลวงพ่อ วันนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์จากหลวงพ่อนะครับได้พา มาชมนะครับถือว่า เป็นบุญของเรานะครับเป็นบุญของเรา
ถ้าเดินทั่วนี่ครึ่งวัน
ครับ
จะไป
หลวงพ่อบอกนะครับว่าถ้าเราเดินให้ทั่วบริเวณนะครับจะใช้เวลาครึ่งวัน
ตามถนน น
ตรงนี้เป็นปากถ้ำใช่ไหมหลวงพ่อ
ี่ถ้ำครับ แล้วก็อีนี่เขาเรียกถ้ำใจ มันจะมีหินลงมาเป็นรูปหัวใจ มันจะลงทางนี้แล้วก็ไปขึ้นทางโน้นได้
ครับเดี๋ยวผมขอลงไป
ลงไปได้เมื่อวานตู้ก็ลงไปอยู่พาพวกนักเรียนที่มันจะเป็นนั่น
ดูแป๊บหนึ่ง ครับแต่ผมจะอยู่ปางตรงปากเท่านั้นเองนะครับไม่ลงไปข้างล่าง
ลงไปได้มีกระไดลงไป
ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับก็จะเป็นถ้ำ หลวงพ่อไอ้ตรงนี้มันจะไปทะลุตรงไหนครับ
นู่นครับนู่นตรงหินนั่น
อ๋อตรงนู้นแล้วมันมีทางออก
มีกระไดขึ้นไป
อ๋อ
กระไดขึ้นไปหมด
ครับ
มีกระไดเหล็กแบบนี้
พอดีผมไม่ได้เตรียมไอ้แฟลชไฟมามันจะไม่ค่อยเห็น
จะมืด
ครับจะมืดไม่เป็นไรเราได้เห็นปากถ้ำ
มีดอกลอยฟันด้วย
ถ้าหน้าโน้นนี่พวกนี้จะยุบไปหมดเนี่ยพวกนี้ยุบไปหมดเลยจะเห็นหมดเห็นหินนี่รอ เข้าภาษาตู้จะมานั่งสมาธินะที่นี้ฝนไม่ทัน
อ๋อ ครับ
ฝนไม่ทันก็ทิ้งนั่นเนี่ย
ก็อย่างเนี้ยทำเป็นบันไดอย่างเนี้ยทุกโทรมไปหมด
อันนี้ต้องเดินตรงเหล็กหน่อยครับ